เอาฝนตกตัวนี้พี่น้อง ฝนตกห้ำข่อย ฝนตก ฝนตก เดี๋ยวจะ เรามีร่มมาด้วยนะครับ แล้วคันร่มของเรา ก็เสียบลงตรงนี้ พอล็อกกึ๊บ กางออก กางออก อ้าว ผมข่อยห่างอีกต่างหาก จึ๊บ ไป เดินทางต่อครับผม สวัสดีนะครับผม บุญเกิด ใจดี ว่าสิพาพี่น้องลงมาเบิ่งเขาเจ้ายามมอง อยู่เดิ่นเขื่อนเลย โอ้ย เขาเจ้าขี่เรือยามมองอยู่ครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ เอาดับเครื่องมอเตอร์ไซค์ก่อน ตอนนี้ฝนตกครับผม ผู้ใดเนาะ ผู้ยามมองอยู่พุ้นเป็นไดเนาะ โอ้ย ว่าสิพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งเขาเจ้ายามมองยามดาง เลยสิไปบ่ฮอดนะครับ ฝนตกก่อนนะครับผม นี่คือเส้นทาง เส้นทางที่จะลงไปหาหม่องที่เคยมานั่งไลฟ์สด สิมีคนยามมองยามดางกันอยู่หั่น พาไปชมวิวสวยๆ นะครับ ฝนตก นั่งรีบอยู่เทิงรถครับ ฝนเซาแล้วครับผม บางหันฝนตกริน นั่งเล่นอยู่เทิงรถคราวหนึ่ง ฝนซาแล้วนะครับ พามาเบิ่งเพิ่นยามดาง ยามมอง ขี่เรือยามมองครับ เป็นไงหมานบ่ บ่ปานใดติ
ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปนะครับ ที่โรงเรียนหนองบัววิทยาเสริมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็คือ
เจ้
มื้ออื่นนะครับ วันเสาร์ที่ 20 นะครับ ทาง กกร. หรือว่า กศน. เก่านะครับ ที่เฮาคุ้นเคยกันนะครับ เพิ่นก็จะได้จัดสอบ
ว่าแม่นสิได้ปลาสวายใหญ่นำแน่ บ่แม่นติ
และก็มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ
เจ้
ที่โรงเรียนหนองบัววิทยาเสริมนะครับ และก็วันอาทิตย์ที่ 21 นะครับ ก็คือนักศึกษาหรือว่านักเรียน ม.ปลายนะครับ ของ กศน. นะครับ ก็จะเป็นการสอบปลายภาคนะครับ ขอทวนอีกทีนึงครับ ก็คือ ม.ต้น และก็ประถมนะครับ สอบ
จะได้ใส่เบ็ดสายติ
นะครับ ม.ปลายสอบวันอาทิตย์นะครับ
ว่าแม่นเจ้ายามดางยามมอง
วิทยาเสริมนะครับ เวลาก็ 8 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปนะครับ
เราใส่เบ็ดสายครับ ว่าแต่เรายามด่างยามมองบ่แม่น เรือน้อยลำหนึ่ง บ่เป็นตาของดีปานหยังติ เพราะว่าทางล่างมันมีแต่หญ้า เออ
นางคำฝอย พุทธเหลา 53 หมู่ 1 ตำบลบึงนาเลียง นางดอกไม้ นำรักษา 115 หมู่ 1 ตำบลกุดโดน นางสาวทองเพชร วงศ์ชาลี
ว่าแม่นลงมาถ่ายคลิปสิว่าพ้อปลาโดใหญ่เนี่ย <laughs> พอได้อ้างใส่โทรศัพท์เนี่ยนี่
นางบุญร่วม วงศ์ 21 หมู่ 1 ตำบลบึงนาเลียง นางสาวพัชรินยา ภูวงศา 161 หมู่ 7 ตำบลหัวหิน
ช่องนี่ยูทูบของข่อยนี่แหละ บุญเกิดนี่แหละ ข่อยใส่ชื่อช่องว่าบุญเกิดใจดีว่าซั่น
นางหนูเดือน บัวทอง 33 หมู่ 1 ตำบลบึงนาเลียง นางอุบล ศรีไม้ 66 หมู่ 1 ตำบลบึงนาเลียง นางอุไร สายยื่น 67 หมู่ 1 ตำบลกุดโดน นี่ก็คือรายชื่อของเกษตรกรนะครับ ก็ให้ขอให้มานะครับ ลงชื่อที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในตอนเช้าของมื้อนี้เลยนะครับ เพราะว่าก็สิได้แจ้งว่าบางคนนะครับ ก็คือลูกชาย
เอาละครับ พาเพื่อนมาเบิ่งการยาม <laughs> มาชมเขื่อนชมวิว เพิ่น เราใส่เบ็ดสาย ใส่เบ็ดเผือก เบ็ดสาย บ้านเจ้าเอิ้นว่าอะไรเนาะ ทางหมู่ข่อยเอิ้นว่าใส่เบ็ดสาย ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ